สวัสดีครับ รองเท้าเจ้าสัวงานวัวคัดเกรดรองเท้าเกิบบางกอก วันนี้ก็มีของใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆเอามาฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ อาจจะมาลองที่ร้านก็มาได้นะครับ ดอนเมืองถนนสงประภาซอย สิบแปด โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด สี่ ครับ Google Map เกิบบางกอกเก้า สวัสดีครับ รองเท้าเจ้าสัวเกิบบางกอกนะครับ วันนี้มีของใหม่เข้ามานะครับ Timberland นะครับ สภาพใหม่ขาดกล่องเลยนะครับ มาซะเยอะเลยวันนี้สวยๆนะครับนี่หนังยังกิ๊กเลยนะครับ นี่เลย แบบนี้นะครับ ขึ้นคลาสสิกนะครับสวยเลยนะครับ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นผ้าใบนะครับบอลลองเซก้านะครับ อันนี้มีไฟเลย พวกผ้าใบเราก็มีนะครับ แต่วันนี้เราจะนำเสนอ Timberland นะครับ สวยๆนะครับ มีทุกไซส์นะครับ สำหรับท่านหญิงและท่านชายนะครับ ถึง สี่สิบหก เลยนะครับนี่ก็สั่งได้นะครับทางหน้าเพจนะครับ หรือว่าจะมาลองที่ร้านได้นะครับ ดอนเมืองถนนสงประภาซอย สิบแปด นะครับ ก็แวะเข้ามานะครับ ท่านใดว่างๆนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ก็สั่งได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซักนะ เดี๋ยวอีกสองวันก็จะซักเสร็จก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้ให้ดูสภาพมาแบบมาก็ใหม่แล้วนะครับ ขาดแต่กล่องขาดแต่กล่อง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ทางหน้าเพจนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ